มาติดตามข่าวในช่วงนี้จากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดเลข เก้าสิบเก้า สนับสนุนข่าวโดยไวรักกี้คลินิก แค่เจอเราคุณก็โชคดี ชั้น สี่ เซ็นจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลเปิดงาน Thailand Smart City Week สองพันยี่สิบ มหกรรมแสดงเทคโนโลยีด้านการพัฒนาเมืองอัจฉริยะในรูปแบบ Real Digital Event ครั้งแรกของประเทศไทย ที่มาพร้อมแนวคิด Real Solution for Real People in the Real Smart City เพื่อผลักดันประเทศไทยสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะระดับโลก พร้อมสานต่อการพัฒนาเครือข่ายเมืองอัจฉริยะทั้งภายในประเทศและระดับสากล ขณะที่ผู้เข้าร่วมงานจะได้สัมผัสประสบการณ์เกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการพัฒนาเมืองอัจฉริยะในมิติต่างๆ และตื่นตาตื่นใจไปกับสาระความรู้ รวมถึงกิจกรรม สี่ โซนหลัก ตลอดระยะเวลาของการจัดงาน ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้
ไฮไลท์ของการจัดงานอย่างที่ผมบอกว่าเมืองไทยเนี่ยประกาศความเป็นเมืองอัจฉริยะมาตั้งแต่ปี หกสิบเอ็ด นะครับในการขับเคลื่อนเนี่ย policy ในเชิงของเวทีทางการทูตเนี่ยหรือเวทีทางการต่างประเทศนะครับมีความจำเป็นมากนะครับอันที่สองเนี่ยเราอยากให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบว่า Smart City นั้นมีเทคโนโลยีอะไรบ้างนะครับเทคโนโลยีที่เป็นเชิง Advanced เลยเทคโนโลยีที่เป็นเชิงใกล้ตัวเองนะครับแล้วก็เป็นการเชิญ speaker ที่เป็นว่าระดับ well known นะครับหรือแม้แต่ประชาชนที่เขาขับเคลื่อนแล้วสำเร็จเนี่ยมาพูดคุยกันไฮไลท์สี่ธีมเนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นมิติใหม่ของประเทศไทยว่าเราต้องเรียนรู้ตลอดเวลานะครับไม่รู้จบนะครับสองเราต้องรู้จักจับมือกันในการที่จะเอาความคิดแปลงสู่การปฏิบัติที่เรียกว่า hack นะครับแล้วเราต้องพยายามจับมือกันเรียกว่า collaborative ที่เรียกว่า meet นะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยจะทำให้สิ่งที่เราเรียกว่า playground วันนี้เนี่ยหรือว่าเป็นจุด play มันกลายเป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้นในในอนาคตเนี่ยทั้งหมด สี่สิบ เขตเมืองส่งเสริมนะครับจะนำไปสู่การที่เปลี่ยนสภาพตัวเองจากการเป็น playground จะเป็นพื้นที่อัจฉริยะที่แท้จริงได้นะครับ
ร้อยหกสิบแปด ฟิล์มโปรดักชั่นเปิดออดิชั่นนักเต้นจากทั่วประเทศเข้าร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่อง Stop Up จังหวะรักจังหวะหัวใจ ที่กำกับโดยไว้พดุงการ อำนวยการสร้างโดยคุณภูวกรตันบุญเอก โดยมีนักเต้นจากทั่วประเทศให้ความสนใจ เข้าร่วมออดิชั่นกันอย่างล้นหลาม ส่วนทีมเต้นหรือนักเต้นที่พลาดการออดิชั่นในครั้งนี้ สามารถส่งคลิปการเต้น หนึ่ง นาที และแนะนำตัวเอง สามสิบ วินาที เข้ามาที่ Facebook Stop Up ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้
จริงๆหนังหนังนี้ก็อยากได้นักแสดงใหม่ๆเนาะเป็นนักเต้นเอ่อเป็นหนังวัยรุ่นเกี่ยวกับการเต้นโดยเฉพาะ แล้วก็อยากได้นักแสดงที่เป็นหน้าใหม่ๆแล้วก็เต้นดีหนังเรื่องนี้เป็นหนังเต้นซึ่งมีทุกรส เป็นหนังรักหนังเต้นอยากทำขึ้นมาเพื่อให้เด็กในกลุ่มนักเต้นนะครับคนดูหลายหลายหลายสถานะได้ดูได้ครับ